เนี่ย นี่ใครอ่ะ ชีเอลนี่นะ สวัสดีครับ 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 นี่ใคร นี่แม่ นี่ใคร นี่เจียว นี่ใคร นี่แม่ นี่ใคร นี่เจียว เจียวหล่อไหม เจียวหล่อมาก ดูตัวเองใหญ่เลยดูสิเอ้ยเกอยิ้มด้วยดูสิ หล่อจริงๆเลยเนี่ย ยิ้มให้ตัวเองใช่ไหม มองใหญ่เลย ใครไอ้ ใครอะหล่อจัง ใครอะหล่อจัง เจียวนี่เอง คือเหรอคือ เจียว bye bye กับทุกคนสิ bye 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 เลย bye bye ครับ bye bye ครับ ทักทายทักทายทักทาย สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้ผมโตขึ้นแล้วนะ ผมเก่งขึ้นแล้ว <laughs> ไว้อัดมาให้ดูอีกนะคะ บาย